สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Hato Hungry Time อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับน้องไมค์อยู่ แต่ว่าวันนี้เราไม่มาทำขนมแล้วเราจะมาทำข้าวที่ใครๆก็สามารถทำได้
ทำอะไรคะ
แล้วก็หาซื้อได้ง่ายมาก แม้จะอยู่หอก็ยังทำได้เลยไมค์มันง่ายมาก
นั่นก็คือ
เมนูนี้ก็คือข้าวไข่ข้นเบคอน แล้วก็ราดด้วยมันฝรั่งทอดกรอบ
นะ
แต่ว่ารสอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เราเลย โรยให้แบบเป็น
<laughs>
texture หน่อย อุปกรณ์ของเราก็จะมีไข่ไก่สัก2ฟองเนี่ยกำลังดี ใช่ แล้วก็มีเบคอน มีน้ำมัน มีซีอิ๊วขาว แล้วก็นี่ก็มันฝรั่งทอดกรอบของเรา อันนี้เกลือเผื่อใครแบบอยากได้รสละมุนละมุนหน่อยก็ใส่เข้าไปได้ แล้วก็มีข้าวสวยของเรา เรามาเริ่มทำเบคอนก่อนก็ได้ ให้มันกรอบๆไปโรย
ได้ค่ะเชฟทรายอันดับแรกเราต้องทำอะไรกัน
ลอง นี่ใส่มันลงไปเลย
อ่ะใส่เบคอนลงไป
ใช่
มันติดอ่ะพี่ทรายมันติด
เขี่ยวลงไหมเขี่ยวลงไหม
มันติดมันติด <laughs> แล้วก็ผัดปะ
ใครที่อยากได้เบคอนกรอบก็คือค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ คือน้ำมัน
น้ำมันอ่ะน้ำมัน
ไม่ต้องใส่น้ำมันเพราะเบคอนมันมีน้ำมันอยู่แล้วไงเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาใช่ก็ใช้เวลานิดนึงใครอยากได้กรอบมากก็คือพอน้ำมันมันออกมาแล้วก็ค่อยๆลดไฟแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอันนี้มีเบคอนอีกชิ้นหนึ่งลงไปด้วย
อ๋อ อืม <laughs> น้องหนูทอดทิ้งน้องได้ยังไง
พอทำเสร็จก็เดี๋ยวหัวเราก็มันละ
<laughs>
ระหว่างนี้เราก็ปล่อยมันไว้ก่อนก็ได้ไหม ทำให้มันแบะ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 ไว้
โอเคมา ได้ครับ
แล้วก็มาตีไข่ดีกว่า
โอเคตีไข่
มาอันนี้วางไว้ก่อน
นี่คือไข่สองฟองของเรา
ไข่ไก่2 ฟองใช่ตีไปเลยตี
หนูจะใช้ส้อมตีนะ
ตีไปเลยให้มันเข้ากัน
อ่า
ใช่
พ่อหนูบอกว่าเนี่ยเวลาตีไข่อ่ะ
อืม
คือส้อมหรือช้อนอ่ะมันต้องแบบว่ากระแทกกับถ้วยอะไรอย่างงี้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเสน่ห์ปลายจวักเนี่ยดูดิตีไข่เสียงดัง
ก็คือ ไม่มีเสียง เฮ้ยเสียงเพราะอยู่นะ
นี่ไงเห็นไหมเออ
กลิ่นได้เลยอ่ะหอมหอมใครยังไม่กินข้าวนะ
อุ้ยหอมมาก ใส่เนยต้องใส่เนยนะ
ใครที่ดูอยู่ที่บ้านแล้วได้กลิ่นนะหิวแน่นอนแม้แต่พี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
อืม จริงจากชื่อรายการก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า Hungry Time
ได้
นี่เสร็จแล้วพี่ทราย
ได้โอเคเสร็จแล้วก็ปรุงใส่ซีอิ๊วหน่อยสัก
ใส่ทั้งถ้วยเลยไหม
ครึ่ง ไม่เยอะไป
ช้อนเดียวพอหรือสอง
สัก ประมาณช้อนนึงก็ได้ โอเคพอละ
อ่า
เอาเสร็จแล้วเอาช้อนมาไว้นี่ก็ได้
พี่สีมันไอ้นี่เลยอะดูดิ
อันนี้เริ่มได้แล้วนะจ๊ะ เบาไฟหน่อยเดี๋ยวไหม้โอ้ยระวัง
ว้ายไม่แล้ว
เวลาเช็คว่ารสชาติได้ยังลองดมกลิ่นเราจะได้
ชิมเลยอะ
ไม่เราจะได้กลิ่นซีอิ๊วไงมันจะหอมหอม
อ๋อ ได้กินแล้วได้กินแล้ว
ได้เนาะ สีเข้มนะ เนี่ยได้แหละ เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึงใช่ลองปิดไฟก่อน
กรอบแล้วพี่
อุ๊ปส์ ปิดไฟแล้วก็เอามาเก็บไว้ก่อน
อืม
ชึบชึบ ฟรึบนี่ไง ต่อไปใส่น้ำมันเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่า
อ่ะ
นิดเดียวนะ
นิดไหม
เอาอีกอีก อีกอีก
<laughs> พอแล้วมั้ง
อีกนิดนึง
อ่า นิดไปปะ
ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็คือทำให้น้ำมันมันสุกเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ลุ้นละ
รู้ว่า
เพราะว่า EP ที่แล้วอะเราอะทำไปหลายรอบแต่อันนี้ไม่แน่ใจ
<laughs> เอ้ ยอันนี้มันต้องได้พี่
ต้องรอดแล้วล่ะเบคอนของเราก็คือจะทำเป็นวงกลมใส่เตาอบไว้แต่ว่าใครไม่มีเตาอบก็ทำเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่เพื่อความสวยงามเราก็เลยทำเป็นกลมๆอุ้ยไม่น้ำมันเดือดแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เออเดือดแล้วงั้นไว้ค่อยทำ
งั้นมาทำนี้กัน
<laughs> เราเปลี่ยนใจอะไรง่ายนะคะ
เอาลงไปเสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็คน ลงเลยไปเอาลงกัน
เออไม่พูดจริงด้วยสุดยอด
โอเค
คนเลยครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้มันฟูขึ้นมาก่อนเชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็คงลุ้นอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ว่า เพราะว่าทอนไม่ได้ต้องถ่ายกันอีกทีนะคะ
ใช่แล้วเฮ้ยทำไมสีมันเข้มจังอะ
เพราะว่าหนูใส่แม็กกี้ไปเยอะเหรอ โอ้ นี่เพราะมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันกรอบมากพอแล้วมั้งพี่สายแค่นี้พอครึ่งเดี๋ยวอ้วน
อืม โอเคได้
<laughs> กินนิดเดียวพอเดี๋ยวอ้วนนะคะทุกคน
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตกแต่ง
เอ้ย
ได้ใช่ไหมคะ แต่สีอาจจะเข้มไปนิดนึง
ทำไมสีมันเข้มจัง
อ๋อเพราะ
เพราะ
น้ำมันเบคอนน้ำมันหมูเรา
อ๋อเออจริงพี่จริง
สีมันเลยเข้ม ได้อยู่สีอาจจะเข้มไปหน่อย ต่อไป โรยมันฝรั่งทอดกรอบของเรา
นี่คือจุดพีคค่ะ
ใช่
เราต้องขยำมันก่อนป่ะพี่แต่ครั้งนี้เราจะไม่ทุบแล้วใช่ไหม
ใช่เราทำอย่างนี้เลย
เออเราจะทำไง
ปึ๊บปึ๊บลงไปเลย
จะบอกว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เพราะเรากินกันเองไม่น่าเป็นอะไรใช่
ใช่ ขอชิมก่อนได้ไหมคะ
ได้เฮ้ยรสนี้อร่อยเหมาะ
มา
เหมาะมาก
อืม
จะบอกว่าใครแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกินอะไรอะสุดยอดอร่อยจริง
ขยำเลยนะ
ไม่เอาแบบอย่างนี้แล้วก็ฟึบตรงนี้นะ
โอเค
เอาอันเดียวนะอันเดียวก่อนทีละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ฟึบ เออโรยโรยโรย
เหมือนปล่อยเกลือนะ
เออ วุบวุบวุบ
เออได้อยู่ได้อยู่พี่
ได้อยู่ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่า จะเอาไง เอาเลยสูงๆเลยสูงๆเลย
พี่เลบาดมือ เลบาดมือพี่ชาย ขอยาทาด้วยค่ะพี่
นี่อันนี้เบคอนอ่ะโรยเพิ่ม
เอาอีกชิ้นนึงแล้วกันจะได้สวยเลย
ได้ โรยรอบจานก็ได้นะอันนี้ขยับ
โอ้ยบัตรเนี้ย
ได้อยู่
อ่า
เอ ออันนี้ด้วยใส่เข้าไป
อันนี้เราต้องใส่มือเหรอ
โรยนิดนึงก็ได้เอานี่ช้อน
เออช้อนเถอะ เดี๋ยวมันผสมปรุงไปกันไม่ต้องเอาช้อนนะอันนี้เลยนะสวยค่ะสวยอ่ะ
โอ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
มันน่ากินมากทุกคน
ง่ายมากไม่กี่นาที ในที่สุดข้าวไข่ข้นเบคอนมันฝรั่งทอดกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
สนุกไหมไมค์
สนุกมากพี่
ลองชิมไหม
มาเลยมาเลย
หน้าตาก็พอได้อยู่นะ
ต้องจัดสักนิดนึงละอะช้อนพี่
เอาเลย เรามี texture แบบกรอบๆมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกินพร้อมกันกินพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม พอได้ไหม
อืมอร่อยพี่อร่อยข้าวอร่อย
ได้อยู่
<laughs> คือรสชาติมันกลมกล่อมมากพี่มันเข้ากันได้เห็นไหมหนูบอกแล้วถึงสีมันจะเข้มแต่ว่ามันไม่เค็มจริง
ใช่ต้องกินกับเบคอนพอดีเลยแล้วก็อันนี้ของเรา
ใช่ อ๋อ
รสชาติมันได้เลยนะ
ใช่พี่ใช่ต้องใส่มันฝรั่งทอดเพิ่มอีกนิดนึงกำลังดี
นี่มีวิธีกินอีกแบบหนึ่งถือไว้ก่อน
ก็คือเป็นทั้งแบบว่าขนมด้วยแล้วก็
นี่
นี่ด้วยอะ
เอามาอย่างนี้เลยฟึบ ฟึบ
ใส่ข้าวด้วยพี่ชายใส่ข้าวด้วย
นี่
เอาข้าวไปด้วยเอาข้าวไปด้วย
อึ๊บ
กินข้าวเยอะๆจะได้โตไวๆนะ
ได้ครับนี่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  อ้าว
เอา
เอาใหม่เอาใหม่ชึบ
อืม
อ้าว อร่อยจริง สุดยอด
อืม
สำหรับใครที่อยู่หอหรืออยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินอ่ะอันนี้ก็เป็น choice ที่ดีเหมือนกันเพราะว่าเราสามารถซื้อได้ทุกที่ไม่ว่าเราจะไปตลาดหรือว่าไปแบบร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราเดินเข้าไปแน่นอนว่าต้องได้เมนูนี้ออกมาแต่ว่าใครไม่มีเบคอนก็สามารถเป็นอย่างอื่นได้นะคะหรือว่า
อืม
ทำแบบเปล่าๆอะไรเป็นไข่เปล่าๆก็อร่อยเหมือนกันที่สำคัญถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจิ้มบอกเลยอร่อยอร่อยจริง
กินไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
ๆ <laughs> อิ่มไหม
อิ่มพี่ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
อิ่มเลยนะ ดีมากอย่าลืมไปทำกันนะคะก็ Hato Hungry Time EP นี้ข้าวไข่ข้นเบคอนของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
มันฝรั่งทอดด้วย
มันฝรั่งทอดด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บาย